สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกับ Kradiz Gaming อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในเกม Grand Saga นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับว่า อัปเดตวันที่ 11 เนี่ยเขามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับที่เพิ่มเข้ามาเลยคือเป็น quest กิจกรรมรายวันนะครับ ก็จะเป็น ทำคะแนนได้ถึง 150 เนาะอันนี้ ก็เป็นต้อง login ต่อเนื่อง 7 วันนะครับ ก็จะได้ เป็น Mystery Box เนาะซึ่งของรางวัลเขายังไม่ประกาศนะว่าวันนี้จะได้อะไร แล้วก็จะมีกิจกรรม เป็นการ์ดใบใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามา 2 ใบ ก็คือเป็นใบของ
こんにちは。今日も会いに来てくれたんだね。
พระเอกธาตุไฟเนาะแล้วก็เป็นลุงมืด จะเป็นใบนี้
何をそんなに見ているの？もしかして。
ซึ่ง การ์ดใบนี้ครับความสามารถคร่าวๆเลยคือ passive ของมันจะทำให้ทั้งทีมนะครับตี monster ธาตุน้ำแรงขึ้นเนาะ
何してるの？
ถ้าขั้นหนึ่งก็คือ15%นะครับ ถ้าอัพเต็มก็คือ 25%แล้วก็ skill เป็นโจมตีเดี่ยวเนาะ
私に聞きたいことがあるの？
เป็นโจมตีเดี่ยวแต่ว่าพอ ulti แล้วเขาจะกลายเป็นโจมตีหมู่นะครับ แล้วก็
そんなに見ている
ความสามารถเพิ่มเติมคือทำให้ศัตรูติดPetrify คือติดแข็งเป็นหินเนาะ4 วิ นะครับ ก็อันนี้เขามาเพิ่มอ๋อแล้วก็ ทำ damage บอสแรงขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยทำ damage บอสแรงขึ้น 10% เนาะ
本なら好きに読んでいいよ。
แล้วก็ ของตัวลุงธาตุดินก็เท่านี้แหละ แล้วก็ ตัวพระเอกธาตุไฟอันนี้เหมือน เขาเอามาเสริมนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว skill เนี่ยมันจะเป็น skill หมู่เนาะ และทำให้ศัตรูติด burn นะ เนี่ย
何か忘れ物でもしたの？
มีโอกาส 50% แต่ถ้าพอ ulti ปุ๊บ เขาจะทำความเสียหายเป็นครั้งแรกครับ 130 แล้วก็เหมือนสร้างเป็น
どうしたの？顔に何かついてる？
เรียก เนี่ยครับออกมาแล้วก็ระเบิด หลังจาก 2 วินะครับ ซึ่ง จะติดสถานะ burn 100% นะ 5 วิ แล้วก็ ทำให้ศัตรู down ก็คือล้มลงเนาะเป็นเวลา 5 วิเหมือนกัน แล้วก็ passive ของการ์ดใบนี้ก็คือ
好きに読んでいいよ。
ตี monster ธาตุลมแรงขึ้น 15% เนาะ ทับเต็มก็คือ 25% เหมือนกันนะครับ ก็ patch นี้ก็จะมีอัปเดตการ์ด 2 ใบเท่านี้เนาะ แล้วก็กิจกรรมเพิ่มเติม จะเป็นในส่วนของ dungeon เนาะ จริงๆเขาเพิ่ม dungeon ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะ dungeon นี้ ซึ่งแต่ว่าต้องผ่านด่าน7บวก15เอ้ยด่าน7 EP 25เนาะ แล้วก็เป็น dungeon นี้ dungeon พัฒนา เขาเพิ่มด่าน Hell เข้ามานะครับ
影に気をつけなさい。
ซึ่งโอกาส drop พวกนี้จะ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ครั้งละ3เนาะกุญแจ แล้วก็นี่เลยครับ เราสามารถกดดูได้นะตรงนี้ว่าใช้การ์ดอะไรกันได้บ้าง เนี่ยอันนี้คือการ์ดที่แนะนำเวลามาเจอตัวนี้เนาะใช้การ์ดใบนี้ ตัวอื่นก็เหมือนกันครับก็กดดูได้ว่าเขาจะติดสถานะอะไร มันก็จะบอกว่าใช้ใบไหนกันได้เนาะ เฮ้ยถ้าเป็น Hell เนาะ Hell ก็กดดูได้เลยครับว่าใช้ใบไหนบ้าง เนี่ย แล้วก็ใส่ ใบใดใบหนึ่งเนาะไม่ต้องใส่ทั้งสองใบนะครับใส่ ถ้ามีใบ SSR ก็คือใส่ใบ SSR ดีกว่า คือ rate สูงกว่าก็คือดีกว่านั่นเองครับ ก็อันนี้เพิ่มฮิลเข้ามาเนาะ
影に気をつけなさい。
แล้วก็ เป็น dungeon แต่นี้เขาอยู่ถาวรนะเป็น dungeon special เนาะของตัว ธาตุ แสงของเราครับเป็น dungeon ถาวรเนาะ
今日は早めに切り上げよう。
ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆกิจกรรมที่เราลงเลยครับ แต่ว่า dungeon พวกนี้เขาจะใช้ เป็น stamina จะใช้เป็น AP เนาะเนี่ยอย่างนี้ใช้ 40 AP ก็จะมีของที่ได้อย่างนี้เนาะ ได้นี้5อันอะไรเงี้ย นี่ก็เหมือนกันครับเป็นถ้าใส่การ์ดพวกนี้จะได้โบนัสเพิ่ม ก็แนะนำให้ใส่ อันนี้เนาะ แล้วเราก็จะสามารถมาสุ่มของได้ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือมันจะบอกว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยครับ แต่จริงๆการ์ดใบนี้ทุกคนน่าจะ max กันหมดแล้วมั้ง จากกิจกรรมก่อนเนาะ แต่ว่าคนที่มาเล่นทีหลังก็อาจจะ ยังไม่ได้แต่ ถ้ามาได้ตอนนี้ก็คือจะได้6ใบก็คือแม็กพอดี ได้แม็ก ไปอีก ใบหนึ่งฟรีๆนะครับ อย่าลืมมาเล่นกันเนาะแล้วก็ได้พวกนี้ด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบว่า เนื้อเรื่องครับถ้าใคร เสพเนื้อเรื่องก็นี้เนาะ เขาจะมีด่านอันนี้อยู่2ด่านนะครับก็จะเป็น เป็นของ
私は翼。
พระเอกผมเหลืองเหมือนกัน
お前を守るために存在し、お前に訪れる苦難を切り開くものだ。
นี่ก็เหมือนกันครับบวก status เนาะ แต่ว่าของอันนี้ค่อนข้างดีกว่าแล้วก็แต่ว่าอันนี้มันใช้แลกเยอะกว่าเนาะ
こちらに支援に来ていました。
ก็คือดันพวกนี้มันอยู่ตลอดนะครับไม่จำเป็นต้องรีบ <laughs> แต่ว่าถ้าผ่านแล้วมันจะได้ไอ้พวกนี้เนาะเนี่ย ชุด JSR นะ แล้วก็มีเดี๋ยวนะมีอะไรอีก เป็นหนอของ เป็นดันกิลนะครับ อันเนี้ย เราสามารถกดมาตามที่ผมกดได้เลยเนาะ อย่าลืมมากดรับด้วยนะ ต่อให้เราไม่เข้าร่วมตีเนี่ย ก็คือ ก็อย่าลืมมารับของด้วยเพราะว่า
君たちを見ていると、
มันแชร์กันทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เนาะ
ここからが本番だ。
ซึ่ง ลงแบบเดียวนะครับจะลงได้7ครั้งแล้วก็ลงแบบกลุ่มจะลงได้3ครั้งเนาะ ซึ่งลงแบบเดี่ยวเขาจะมีของรางวัล ของ monster แต่เลเวลให้นะ นี่เลยอย่าลืมมากดรับเนาะเพราะว่า จริงๆไอ้ของพวกนี้มันแชร์กันเนาะ อย่าลืมมากดรับกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่การ์ด ที่บวกโบนัสพวกนี้ด้วยนะ
他のギルドに負けるなよ。
แล้วก็จะเป็น dungeon แบบกลุ่มที่ลงกับคนในกิลด์เนาะ ดันเนี้ยถ้าสมมุติว่ามีคนในกิลด์ลงอยู่นะครับเราจะยังลงไม่ได้เนาะ
ここからが本番だ。
ก็คือต้องรอก่อน แล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาอีก อันเลยคือ ของในร้านค้านี่นะครับอย่าลืมมาซื้อนะ
いらっしゃいませ。
ก็จะมี
できるだけ
ที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะมี
高いもの買ってください。
นี่ครับมีการ์ดนี้เลย ก็เขาจะ reset นะครับ จะซื้อได้แค่อาทิตย์ละ20เนาะ การ์ดใบนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะ ตีบอสแรงขึ้นนะครับ ตีบอสแรงขึ้น 20% แล้วก็ สร้างความเสียหาย monster ธาตุลมมั้ง แรงขึ้นนะครับ 10% ก็เอาไว้ใช้กับบอสในดันนี้ครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งเลยที่เขาอัปเดตมาเลยคือ costume นี่เลยครับ costume พระเอกเรา คุยไม่ใช่ ใช้ 20,000 เนาะ เดี๋ยวนะเราสามารถกดดูได้ป่ะ ผมใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าใครแต้มถึงก็ แต่นี้มัน อยู่ตลอดนะ มันไม่หายนะครับ สามารถซื้อได้ครั้งเดียว ก็ ยังไม่ต้องรีบก็ได้ครับ
いらっしゃいませ。
อ๋อ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ ลดการใช้ค่า AP เนาะ 20% ซึ่งเขาจะมีเป็นช่วงเวลานะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ก็อัปเดต ก็มี ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้ามี อะไรใหม่ๆมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาเจอกันอีกครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ